งัวตัวคนโพดดูๆ แหละครับ
ได้เสียชีวิตลงแล้ว ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกคนครับ ที่เข้ามาชมในคลิปนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ซอยจุครับ อุ้ย ลาบ ลาบ ลาบครับ มาครับ
นายฮ้อยเขากำครับ
นายฮ้อยเขากำครับ มาในลาบเลือดครับ ลาบเลือด ลาบเลือดที่ว่าซกเล็กนะครับเนาะ ก่อนจะลงมือกินครับ อย่าลืมกดแชร์ กดซับสไครบ์ หรือว่ากดติดตามให้กับ
นายฮ้อยเข้ากำนะครับ
และก็บ่าวหน่อยหลอยกินด้วยนะครับ อย่าลืมครับ ขอฝากนำเด้อครับ เอ้า มามือเลยเลยครับ
พี่น้องบ้านนี่ เดี๋ยวข่อยขออนุญาตเด้อ
เอ้ยครับ
ลองมาก่อน <laughs> มันเป็นยังไงเจ้า
โอ้ ครับ คลิปนี้แบบ
เดี๋ยวมา
บรรยากาศด้านหลังครับ กะเป็น
มาเยี่ยมยามถามข่าว
เป็นทด เพิ่นมา เป็นไงครับ
เอา
โอ้
บอกเลยครับ อย่ามาทำ
บ่หลายบ่ได้ นี่ครับ แบบคำใหญ่ๆ
พยายามส่องบ่าวหน่อยร้อยกินครับ โอ้ ครับผม
เอาเพิ่มหน่อยไปเลย
พูดลงไป พี่น้อง เอาเสื่องลงไปพี่น้อง อยากเป็นร้อยกินกันนี่ <laughs> ตัวสายาเป็นร้อยกินนี่ <laughs> เอาทาเลยพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวนี้เพิ่นเดินน้องน้ำยังครับ
สดครับ มาเลยครับ มาแซ่บกัน เขาติดมือนิดหน่อย
หอดบรรยากาศได้พี่น้อง นี่ คุยแค่ง่ายๆ อุ้ย พูดพี่น้อง บ่าวหน่อยไว้กินเม็ดสู่กินครับ
เพิ่นว่า ถ้ายอดวิวบ่ขึ้นเพิ่นเฮ็ดจังซี่เลย
มาครับ
ยอดวิวบ่ขึ้นเพิ่นว่าให้กินแบบนี้
เพื่อ
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวจัดเบิ่งจักบาท
แสดงว่า ยามหน้าแล้งหน้าหยังกับน้ำบ่ลดอยู่ครับนี่
บ่ครับ
โอ้ เป็นแม่น้ำที่หล่อเลี้ยงพี่น้องเฮาตลอดเนาะ เป็นไงครับปลา ปูปลาหน้าน้ำเป็นไงครับนี่
แบบหลาย
โอ้ เป็นพี่น้องบรรยากาศ เขายามเที่ยงเลยพี่น้อง โอ้ย พยายามเพิ่น
โอ้ครับ รู้สึกว่าสิแกล้งเขาอะไรกัน บ่มีแนวลองบ่ กินแบบทักทายเนาะครับเนาะ เพิ่นก็มาเยี่ยมมายามครับ ก็เลยพากันมาชมบรรยากาศทดครับ ด้านหลังก็เป็นเจดีย์นะครับเนาะ ก็เป็นแม่น้ำ ยามแล้งมันก็สิสูบน้ำมันนี่แหละครับ ไปเป็นนาปังนะครับ เสียนาปังครับ ประมาณ
ครับ
แซ่บหมดล่ะ
บรรยากาศพี่น้อง โอ้
กินไปนำคุยไปนำครับ มื้อนี้ ผักกะบ่หลาย
ลาบขมนี่สูตรใดครับเนี่ย สูตรใดครับเนี่ย
ว่าสูตรร้อยเอ็ดเพิ่นว่า ให้แม่บ้านครับเป็นผู้เฮ็ดตัวนี้ สูตรร้อยเอ็ด แต่ว่าบักพริกจักสูตรใด แต่ว่าเผ็ดเลย
โอ้ เข้าท่าเลยครับ เข้าท่าบ่าวหน่อย เข้าท่าเลย
มากินครับ ก็
นายฮ้อยเขาทำ
นายฮ้อยเขาทำ นายฮ้อยเขากำ
พี่น้อง เออ พี่น้อง เออ
ครับ บรรยากาศเนาะ เดี๋ยว มันเจ้าจะไปถ่ายเอาแบบ มีงัวครับ มีงัว มี
คือเป็นโอกาสดีพี่น้อง ได้มาหาบ่าวหน่อยหลอยกิน ผมติดตามเพิ่นมาตลอดเลยครับเนี่ย เพิ่น ผมมีเอฟซีเพิ่น
ก็ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆครับ ในการให้กำลังและก็แรงใจเนาะครับเนาะ
ครับ ว่า
โอ้ ผักแบบ
ยามกินข้าวแซ่บ กินเบิ่งเจ้ากินข้าวนะ ยามกินข้าวแซ่บ เบิ่งเจ้ากินข้าวเลยว้าย น้ำลายแตก น้ำลายแตกเลย
บางเทื่อ
แซ่บดี แซ่บดีพี่น้อง บรรยากาศ
มานะครับ มาเด้อ
แบบสดๆเลยครับ เอ้ย
จะได้แบบขายจะโตไปเลยครับนี่บัดนี้
ครับ
เห็นไหมครับเนี่ย ต้องกระแก
แล้วกินจะแซ่บดีเลยเหรอ คนจ่อยนี่เป็นคนอ้วน คนอ้วนนี่เป็นคนขี้โม้แล้วนะ กินเบิ่งเจ้ากินข้าว <laughs> ตาอีก เจ้าเบิ่งในคลิปเจ้า ก็มากินกับเจ้าอีหลี โอ้ แซ่บ กินข้าวติ๊บเดียวพี่น้อง ผลบกเบิดละ เครื่องหนึ่งละบวม กินผู้เดียวละ
พูน
เอ้ย คักหลาย กลางหลังเป็นแดดร่มลมตก
ริมทด ริมทดครับ มีเจดีย์พร้อมครับ โอ้ เอา
ยามมีการมีงานลอยกระทงมันมาจัดงานบ่ครับ
มันบ่ได้เฮ็ดครับ
ทางพุ้นก็เป็นการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายพี่น้อง วิถีชีวิตอีสานเลยพี่น้อง บรรยากาศดีดี พาพี่พาน้องมากินข้าวนำบ่าวหน่อยหลอยกินครับมัน
เดี๋ยวถ่ายคลิป เพิ่นสิอาจสิไปถ่ายบรรยากาศแบบธรรมชาติแบบ <coughs> วิถีอีสานครับ ครับ เบิ่งครับ เพราะว่ามันก็บรรยากาศดีครับ นี่ล่ะเนาะ หายาก
บรรยากาศดีเลยครับ
คุณได
ครับ ครับ
เอาไป จับบ่
จับจนไล่แตก
มา มา มาครับ
อื้อ เบิ่งบ่าวหน่อยกินพี่น้อง นายฮ้อยเขากำเป็นคนภาคบาด บุ้ย เบิ่งข้างหลัง เบื้องหลังความแซ่บอยู่พุ้นเด้อพี่น้อง ควายเขาเจ้า <laughs> เต็มอยู่พี่น้อง เล่นควาย เบิ่งมันกิน อื้อ มันจะแซ่บอีหลีพี่น้อง
อยู่ริมฝั่ง เดี๋ยวไปเบิ่งครับ ถ่ายคลิป เพิ่นอาจสิจัดบรรยากาศแบบธรรมชาติ ธรรมชาติ
ครับผม แบบอีสานบ้านเฮาเนาะ
แบบอีสานบ้านเฮาให้เบิ่งนำครับ ว่าช่องเพิ่นสิเป็นแบบ
วิถีชีวิตอีสานของผม
วิถีชีวิตอีสานครับ แต่ว่างัวตัวเพิ่นโพดดูๆ กันแหละครับ
ไปเสียชีวิตลงแล้ว เบิ่งไว้พี่น้องบรรยากาศของเขา พวกควายเพิ่นมาเล่นน้ำ
แบบเผ็ด กินไปหัวไปครับมื้อนี้
โอ้ ครับ แซ่บ
นั่งกินแซ่บ ครับ อีกครับ ใหญ่ๆ นำกันอีกครับ
เออ พี่น้อง ปกตินายฮ้อยไปกินข้าวนำไผ เขาบ่ให้กินนำนะ
เป็นไงครับ
เพราะว่ากินขี้โพเขาว่า คนอีสาน
ขี้โพภาษาอีสานว่า
ก็อีกเรื่องแหละ <laughs> กินหลายเหรอ
กินไปหัวไปครับมื้อนี้
หลาย
อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นำนะครับ มื้อนี้มีนายฮ้อยก็มา บ่าวหน่อยก็มาครับ จักไผแหละ บ่าวหน่อยกับนายฮ้อยแหละ
<laughs> คือเป็นโอกาสดีพี่น้อง ได้มาหาบ่าวหน่อยหลอยกิน ผมติดตามเพิ่นมาตลอดเลยครับเนี่ย เพิ่น ผมมีเอฟซีเพิ่น
ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ในการให้กำลังและก็แรงใจเนาะครับเนาะ
ครับ ว่า
โอ้ ผักแบบ
ยามกินข้าวแซ่บ กินเบิ่งเจ้ากินข้าวนะ ยามกินข้าวแซ่บ เบิ่งเจ้ากินข้าวเลยว้าย น้ำลายแตก น้ำลายแตกเลย
บางเทื่อ
แซ่บอี แซ่บอีพี่น้อง บรรยากาศ
มานะครับ มาเด้อ
เนื้อสดๆ เลยครับ เอ้ย
ที่ได้แบบไข่จะโตไปเลยครับนี่บัดนี้
ครับ ครับ
เห็นไหมครับเนี่ย เอาละครับ คลิปนี้ก็การกินนะครับ กับ
นายฮ้อยเข้าถ้ำครับ
นายฮ้อยเข้า
เข้ากำครับ บ่แม่นเข้าถ้ำนะ
นายฮ้อยเข้ากำครับ ก็สิได้จบคลิปเพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมนะครับ กดแชร์ กดไลค์ หรือว่ากดซับสไครบ์เพื่อติดตามให้กับ
นายฮ้อยเข้ากำครับ
ครับ กับผมบ่าวหน่อยหลอยกินนำเด้อครับ ขอบคุณ
ครับผม ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ
ครับ